ข้อเข่าเสื่อม อักเสบ นิ้วล็อก ขาดแคลเซียม Deer ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงกระดูกและข้อ คุณประโยชน์จากธรรมชาติอย่างกระดูกอ่อนปลาฉลาม ช่วยป้องกันการสลายตัวของกระดูกอ่อน แคลเซียม เสริมสร้างและคงความแข็งแรงของกระดูกและฟัน สารสกัดจากขมิ้นชัน มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ เช่นโรคไขข้ออักเสบ รูมาตอยด์และแมกนีเซียม วิตามินดี บำรุงร่างกาย ช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดี มีส่วนช่วยในการผลิตคอลลาเจนและอิลาสติน ละลายง่าย แค่1ซองกับน้ำ ดื่มก่อนอาหารเช้า ทานควบคู่กับคอลลาเจน เพื่อสุขภาพของกระดูกและข้อต่อ ขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ผ่านมาตรฐานฮาลาล Deer ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงกระดูกและข้อ มีจำหน่ายแล้วที่นักธุรกิจ Successmore ทั่วประเทศ